พิมรี่พายแพ้คดีศาลสั่งจ่าย 200,000 คดีหมิ่นประมาทหมอวรงค์เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี ได้โพสต์เฟซบุ๊กโดยระบุว่า ข่าวดีครับ ผมชนะคดีที่พิมรี่พายหมิ่นประมาทผม เขาต้องจ่ายค่าเสียหายให้ผม ตามที่ศาลมีคำสั่งพิพากษา 200,000 บาทครับ ทางนี้ในส่วนของข้อความที่พิมรี่พายหมิ่นประมาท สรุปตามที่นายแพทย์วรงค์โพสต์ได้ใจความว่าท่านเป็นหมอจริงหรือเปล่าคะ หรือว่าท่านเรียนมาเป็นหมอ เขามีแต่ไม้ซีกงัดไม้ซุง ดิฉันไม้ซีก ของัดกาฝากค่ะ จะได้ไม่งัดไม่ได้หรอกค่ะท่าน ถ้าดิฉันไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวกาฝากมันจะมาขออาหารจนเคยตัว แต่ก็ไม่น่าจะทันนะคะ อายุปูนนี้แล้ว สำหรับคดีดังกล่าวเกิดจากเหตุการณ์ช่วงที่นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้ร่วมเสวนาใน Care Clubhouse X Care Talk #เป็นไงวัยรุ่น ปลดล็อก unique skill ยุคใหม่ของวัยเยาวรุ่น กับโทนี่วูดซัม โดยมีช่วงที่นายทักษิณได้พูดประเด็นภายในเรือนจำ เขามีสนามฟุตบอลมีโรงอาหาร เราสามารถเปลี่ยนมาเป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราวได้หรือไม่ หรือถ้าตั้งโรงพยาบาลสนามมันแพง ก็ไปขอพิมรี่พายตั้งให้ พอตั้งแล้วก็เอาคนออกมาตรงนั้นซะ และไปทยอยฉีดวัคซีน หลังจากนั้นเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี ได้ออกมาเขียนข้อความทางเฟซบุ๊กชื่นชมพิมรี่พายที่ตำหนินายทักษิณ ต่อมาพิมรี่พายได้ไลฟ์สดกล่าวถึงหมอวรงค์ด้วยถ้อยคำที่รุนแรง